ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูภาพมุมสูงนะครับ หลังจากที่น้ำนะครับท่วมนาข้าวของชาวบ้านนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอโชคชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ ช่อง SORNCHAI family นะครับ ในพื้นที่นะครับจะเห็นนะครับจะมี เป็น ชาวบ้านนะครับที่เขาออกมา ปลูกบ้านนะครับ อยู่ตาม พื้นที่นานะครับ แล้วทำเป็นคล้ายๆโคกหนองนาโมเดลนะครับ มีการขุดสระล้อมรอบนะครับ แล้วก็ ทำ นาด้วยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ อันนี้ก็ คล้ายๆเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ นาข้าวตรงนี้ไม่ท่วมนะครับ ของเขาไม่ท่วมนะครับ แต่ว่าจะมีเห็นด้านหลังนะครับ ที่ไม่มีขุดสระนะครับ ไม่ได้ ทำโคกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็คือ มุมนี้นะครับ โซนนี้ก็คือ ข้าวน่าจะเสียแล้วนะครับ น่าจะ เรียกว่า ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะตายนะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นรอบที่2นะครับ ที่น้ำท่วมนะครับ รอบแรกก็คือคลิปก่อนหน้านะครับ คลิปก่อนหน้า โซนนี้ยังไม่ท่วมนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปก่อนหน้าไป นะครับ นี่ครับ พวกนี้จะอยู่ติดกับ แม่น้ำนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ จะมีสะพานนะครับ นี้เป็นที่พักน้ำนะครับ น้ำมาตรงนี้ก็พักแล้วก็ล้นข้าม ฝายกั้นน้ำไปนะครับ จะอยู่ด้านหลังของหมู่บ้านนะครับ นะครับ ก็ยังมีบางพื้นที่ที่น้ำยังสูงแล้วก็ยังท่วมอยู่นะครับ ถึงแม้วันนี้ ฝนจะไม่ตกแล้วนะครับ น้ำก็ยังคงท่วมขังอยู่นะครับ แล้วก็ ยัง ลดลง ไม่ เรียกว่าลดลง ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับสำหรับนาข้าวนะครับ ก็เริ่มดำแล้วครับ ต้นข้าวเริ่มดำแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ตรงนี้เป็นสระนะครับ เป็นโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูก็จะมีคลิปนะครับ ที่ผมมาถ่ายตอนรถแมคโครมาขุดนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ มุมด้านบนของจอนะครับ ท่วมตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านะครับ อันนี้รอบที่แล้วนะครับ รอบแรกเลยนะครับ เรามาดูรอบนี้นะครับ รอบ คือจะพาไปดูว่า น้ำนะครับ ได้ท่วมตรงไหนเพิ่ม ขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มลดลงไปแล้วนะครับ ผมมาวันนี้ก็ น้ำเริ่มลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังท่วมขังอยู่นะครับ จะเห็นนะครับ ตรงนี้เป็น โค้งหักศอก เรียกว่าโค้งหักศอกเลยนะครับสำหรับแม่น้ำ ต้นไม้ที่เห็นในจอก็คือจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ตามขอบนะครับ ตามขอบของแม่น้ำนะครับ ก็จะเห็นว่ามี บ้านของชาวบ้านด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นบ้านนะครับ อยู่ตรงโค้งแม่น้ำพอดีนะครับ แต่ก็ น้ำไม่ท่วมแล้วก็ยังสัญจรได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เขาเรียกว่าบึงนะครับ เรียกว่าบึง ที่นี้เรียกว่าบึง ก็จะเป็นที่สำหรับเก็บกักน้ำนะครับ ให้ชาวบ้านได้ใช้นะครับ มีบ้านของชาวบ้านอีก หนึ่งหลังนะครับ อันนี้ก็ น้ำไม่ท่วมครับโอเค เดี๋ยวไปดู ตรงเกาะกลางน้ำต่อนะครับ บึงตรงนี้นะครับเขาจะทำเป็น สถานที่เรียกว่าให้ชาวบ้านนะครับ มาออกกำลังกายนะครับ เป็น มาปั่นจักรยานหรือว่ามา วิ่งนะครับ น้ำก็ เริ่มถึงตรงกลางเกาะนะครับ ถ้ามองจาก ในวิดีโอแล้วนะครับ ใน จอแล้วนะครับ นะครับ มันจะมีเกาะอยู่กลางบึงนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีถนนนะครับ ถนนสองฝั่งนะครับ ถนนจะแบ่งนะครับ แบ่งบึงออกเป็นสองส่วนนะครับ จะเห็นว่าฝั่งด้านบนของจอนะครับ น้ำยังใสนะครับ แต่ฝั่งทาง ด้านล่างของจอนะครับ เป็นน้ำขุ่นแล้วนะครับ โอเคครับ สัญญาณหาย เดี๋ยวผมขอ บินกลับเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวก็ เราก็จะผ่าน จุดนี้ไปนะครับ ส่วนนาข้าวตรงไหนนะครับ ที่มัน เรียกว่าน้ำมันท่วมขัง ไม่นานนะครับ ที่ว่ามัน ท่วมแต่ว่ามันลดลงเร็วมันก็จะ ข้าวก็ยังไม่เสียนะครับถ้าผม จากจุดที่ผมอยู่นะครับก่อนหน้ามันก็เคยท่วมนะครับแต่ว่ามันก็ขังไม่นานนะครับจุดที่ผมบินขึ้นนะครับแต่ว่า ก็มีบางส่วนนะครับที่ต้นข้าวนะครับถ้าเกิดว่ามันแช่น้ำข้าวช่วงนี้มันเป็น ช่วงที่ข้าวกำลัง เรียกว่า ข้าวกำลัง ตั้งท้องนะครับ มันก็จะมีบางต้นนะครับมันแตกออกมาแล้วมันแทงยอดออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนดอกข่านะครับมันจะย่นๆนะครับ ปกติข้าวออกรวงมันก็จะเป็นแตกรวงแล้วก็โค้งออกมานะครับสวยงามแต่ว่าบางจุดนะครับเรียกว่าบางจุดนะครับที่มันโดนน้ำท่วมไปนะครับมันก็ มันออกรวงนะครับแต่รวงมันจะย่นนะครับ ต้นข้าวมันก็จะย่น ดอก ข้าวนะครับมันย่น นะครับอันนี้ผมบินกลับแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับบางจุดนะครับ ยังท่วมขังอยู่นะครับ ด้านซ้ายมือของจอนี้ เรียกว่า น่าจะไม่กลับมาแล้วครับต้นข้าวน่าจะเสียเลยนะครับปีนี้ก็คงต้องทำใจนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ชาวนานะครับ ให้ผ่านพ้นไปนะครับ อันนี้ผมเรียก โดรนกลับให้มันกลับเองนะครับ ให้มันบินกลับเองนะครับ อันนี้เรียกมาออโต้มันก็เลย เรียกว่า ผมพยายามจะ control หามุม แต่มันก็พยายาม ที่จะบินกลับไป ในตำแหน่งที่มันต้องการนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่จุดนี้นะครับจะเห็นว่าชาวบ้านนะเดินลุยน้ำออกมานะครับ อันนี้คือรถ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่สามารถสัญจรไปได้แล้วนะครับ โอเคครับยังไงผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของผมขอบคุณมากมากครับสวัสดีครับ
Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I.